ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ในรายการเทรดซีนามอนนะครับ ซีนามอนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะลองเอา green เลเซอร์เทรดดูนะครับว่าจะแลกอะไรได้บ้างนี้ ขอพิมพ์ไปเลยว่านี้เลยนะครับ ผมก็ได้พิมพ์ไปแล้วนะครับว่า green เลเซอร์หาแลกนะครับ ตัดไปตอนที่มีคนเทรดมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนรับเทรด ก็เลยเสนอไอ้พวกนี้ไปนะครับว่า เขาจะบอกว่ายังไง คุณเอาไปเลยนะครับคุณเอา ยู ที ซี ไปเลยอ่ะ ซานต้าไม่เอาไม่ให้ อันนี้ก็ ก็เทรดไปทุกคนเลยนะครับว่าจะมีใครรับหรือเปล่า ไม่มีใครรับเลยนะครับตอนนี้ ไม่ได้ talk and trade แล้วนี่เนี่ยเอา นี่ครับผมก็ได้สิ แอนกับไอ้พวกนี้ไปกับก๊อตเก่านะครับ ไอ้เนี่ย โอ้ก๊อตเก่าโคตรเท่โคตรหรูหราเลย อืม นะครับ ไอ้คนนี้เขาบอกว่าอะไร อ้าวเขาไม่เทรดนะครับไปตอนนี้มีคนเทรดมาก็เลย เสนอ อะ อะไรวะเนี่ย มันมายืนเล้าคางกับ คิวปินะอือหือ โอ้ย ไม่ไหว ต่อไปตัวนี้สามพัน ยังไม่คุ้มนะฮะ เสียใจด้วย อือหืออะไรวะเนี่ย เทรดไปหาคนคนหนึ่ง นี่ครับจูน้อยตัวปลอมนะครับ จูน้อยตัวปลอม หรือจูตัวปลอมนะครับ นี่ถ้าเป็นจูน้อยตัวจริงต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อุ้ยขอตัวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเทรด My Bob เดี๋ยว พิมพ์ไปก่อน My นี่ไง มะพร้าว เอาไหมครับ เอาไปเลยแบบฟรีๆครับใช่คนเดียวกันไหม แต่นี่นะครับแบบไม่มีใครแลกกับเราเลยนะครับซึ่งผมให้ตัวคนไป ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า